สวัสดีครับคุณยายครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมมาหาคุณยายหนุ่มครับมาตามต่อแนวทางความฝันของคุณยายครับงวดของวันที่สิบหกสิงหาคมหกหกครับท่านผู้ชม อ่า เสียดายมากครับในงวดที่ผ่านมาอ่าที่คุณยายฝันในโค้งสุดท้ายเนาะคุณยายเนาะครับ
จ้า
แล้วก็ คุณยายฝันว่ามีคนตาย มาบอกเลขหาสาม ครับ
ผัวเก่ายายน่ะมาบอก
ครับครับ
โอ้ผู้คนเสียไปแล้วนั่น
ครับ เสียดายแห้ง
เสียดายแห้งโพด
เพราะว่าปกติแล้วผมสิมาเฮ็ดของคุณยายหนุ่มนะครับเฮ็ดคลิปของคุณยายหนุ่มนะครับ สองครั้งครับก็คือคลิปต่องวดกับโค้งสุดท้ายเนาะคุณยายครับแล้วในงวดที่ผ่านมาก็คือว่าบังเอิญอ่าผมติดธุระครับแล้วก็บ่ได้มาหาคุณยายครับ
จ้า
แล้วก็ คุณยายก็โทรไปหาผมก็โทรบ่ติดแม่นบ่คุณยาย
โทรว่าติด
โอ้มันเป็นน้ำดวงอีหลีล่ะคุณยายจังหวะที่ผมสิบ่ได้คลิปแล้วน่ะ
แมน
เนาะ
โทรสองเทื่อกับว่าติด
ครับ อืมคือเพิ่นมาบอกเลขห้าสามตัวเดียวเลยบ่ครับ
หาสามคุ้มเดียวเลย เพิ่นมาทวงยายเพิ่นก็ว่า
เสีย
เลขบอกไปนั่นบ่บ่แม่นไดหกสามไดมันหาสามเพิ่นว่าจังซี่
อืมครับครับ
เออ
อืมผมละเสียดายคักครับท่านผู้ชม
เสียดายแห้งยายก็ยังเสียดายจนว่า
ครับว่าทุกครั้งผมก็สิมาหายายสองเที่ยตลอดเนาะ
แมน
ครับครับเพราะว่า อ่าที่ผมบ่ได้มาน่ะฝนมันก็ตกตลอด
แมนฝนกระตก
ครับตกติดต่อกัน
ตกติดต่อกันต่อเนื่องกับเขาพรรษานำแน่
สามสี่มื้อ ครับแม่น
เออ
แล้วก็มันมีงานอยู่ทางบ้านเขาแห่เทียนแห่หยังนะผมก็
แห่เทียนแห่หยังก็ยาก
ครับครับ
เขา บุญเขาพรรษาเพิ่น
ครับเดี๋ยวบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่เนาะคุณยายเนาะ
วันนี้เอาไหม
ครับ เฮาหาเลขดีเลขเด็ดอ่าเน้นๆให้ท่านผู้ชมก็แล้วกันเนาะคุณยายเนาะ
แมน แมน
ครับครับอ่าผมมามื้อนี้ครับท่านผู้ชมคุณยายหนุ่มกับว่าคุณยายฝันแล้วครับเดี๋ยวมาฟังเบิ่งน้ำกันครับเพื่อได้ตัวเลขดีๆเด็ดๆจากคุณยายอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าอ่าคุณยายก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นแห้งในช่องเขยอีสานใต้ครับ อ่าถ้าเลขของคุณยายหลุดไปแค่งวดเดียว เดี๋ยวก็มาครับ ลองเบิ่งครับคุณยายฝันมื้อใดครับนี่ครับ
พันได้สองคืนแล้ว
อ๋อสองคืนแล้วเนาะ ครับ
ยายพันได้สองคืนแล้ว
ครับ
สองกับเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับฝันฝันว่าจังใดครับ
พัน ว่าได้ไปเกี่ยวเขาอยู่บ้านเก่ากับเขาพอผู้ละเสียไปแล้ว
ครับ
เกี่ยวแล้วแล้วก็มาส่งหอดบ้าน
ครับ
มาส่งหอดบ้านผันมาพ่ออัน ผัวกับเมียเพิ่นขากั้น
ครับ
เพิ่นขากั้นเพิ่นก็ตายทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
บัดนี้ เขาพอแล้วว่าอย่าไปแยกเขาเรื่องของพวกเขาเพิ่นว่า ทางมันนั่นล่ะเลขมันสิออกอันหนึ่งเจ็ดสองละว่าจะซี่มันขากันใต้สองคนละว่าจะซี่
ครับ
ผู้ผีสาวพอนั่นละว่า
ครับ
เออ บัดนี้กับย่าก็เลยว่าคนขากันตายจังสันตายแล้วผัวมันฟื้นก่อน
ครับ
ฟื้นก่อนเพิ่นว่าผมมียาดีอยู่ผมเสียมาให้มันกินมันบ่ตายดอกแม่เพิ่นว่าจังซี่
ครับ
เพิ่นไปได้บักเข่งมามาปอนใส่ปากมันมันก็ขึ้นขึ้นงงง่างงง่าง
อืม
ยายก็เลยว่าที่ไปเหลกันเอาอายุมัน
ครับ
อายุผัวมันนั่นโอ้อายุเมียมันนั่นอันสี่สิบเจ็ดอายุผัวมันนั่นสี่สิบแปด
ครับครับ
เออแต่ว่าเลขที่มันนั่นยายจำบ่ได้
อืม
เออจำบ่ได้ยายสิไปเบิ่งใหม่อยู่พอดีล่ะเพิ่นมาคงสุดท้ายนั่นโอ้จะมันเสียดายเลขงวดบางหนึ่งเด้ยังว่าเสียดายก็เสียดายแห้งโพด
ครับครับ
เลขเขาคุ้มเดียวตรงๆเลย หาสาม
อืม แม่นแม่นครับ
เออจะมันว่า
ครับอ่าก็คือว่าในรอบนี้เนาะคุณยายฝันเนี่ยฝันว่าเห็นพ่อกับพ่อของตาของ
พอเจ้าของผู้ละเสียไปแล้วนั่นล่ะ
เพิ่นพาไปเกี่ยวข้าว
ถ้าไปเกี่ยวเขาบ้านเก่าแล้วก็เลยมาส่ง
ก็ ครับ ครับ
มาส่งหอนเฮือนเพิ่นมาพอผัวเมียเขาขากัน
ครับผัวเมียคู่นี้นี่ ตอนนี้เพิ่นก็ยังอยู่แม่นบ่ครับคุณยาย
ยังอยู่อยู่มีชีวิตอยู่ทั้งสองนั่นล่ะ
ครับ เพิ่นฆ่ากันตาย
ขากันตาย
แล้วสักพักหนึ่งก็คนผัวนี่ฟื้นขึ้นมา
ฟื้นขึ้นมา
แล้วก็เลยไปหายา
ไปหายามาให้ผู้เมียกิน
ก็ฟื้นขึ้นมาอีก
ก็ฟื้นขึ้นมาอีก
แปลว่าคนตายตายแล้วฟื้นสองคนเลยเนาะ
สองคน
อ๋อครับครับแล้วก็เผาเฒ่าพ่อก็คือพ่อของคุณยายหนุ่มนี่
พ่อนี่คือพ่อของยายเอง
ครับบอกว่า บอกว่าหนึ่งเจ็ดสอง
เออแล้วว่าอย่าไปยุ่งนะเขาถอมันขากันใต้แล้วว่าขันมันไปซื้อเลขก็ไปซื้อเอาหนึ่งเจ็ดสองแล้วว่าจะซี่
ครับครับ
เออถ้าพ่อนั่นแล้วว่า
ครับ อืม แล้วก็คุณยายก็รู้อยู่ว่าอายุของสองผัวเมียที่ว่าฆ่ากันนี่ก็คือผู้ชายอายุสี่สิบแปดปี
ไม่ยิ่งสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดเนาะครับ ครับ อันนี้แม่นบ่ที่คุณยายเขียน
นี่ละอันนี้ละเขียนไว้อยู่
ครับ ให้ผมเขียนให้ เดี๋ยวโชว์ยกโชว์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยครับ
เออ
ครับ อันนี้ก็คือตัวเลขที่คุณยายฝันครับท่านผู้ชมครับ อ่า ก็คือหนึ่งเจ็ดสองนี่คือพ่อของคุณยายบอกเลขครับ คนที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะพ่อพ่อของคุณยายครับ
แม่นเสียชีวิตไปหลายปีแห้งแล้วล่ะ
ครับ เพิ่นบอกว่าเลขมันสิออกตัวนี้หนึ่งเจ็ดสอง แล้วก็สองผัวเมียอายุสี่สิบเจ็ดกับสี่สิบแปด
ช่วงพ่อมีขากั้นนั่นล่ะผู้หนึ่งสี่สิบเจ็ดผู้หนึ่งสี่สิบแปด
ครับ ครับครับก็ประมาณนี้เนาะคุณยายเนาะ
ประมาณนี้แต่ยายจำบ่ได้ตั้งแต่อันนี้เพิ่น
ครับครับ
เออ
อืม
ไปเบิ่งใหม่อยู่บ้านเลขที่เพิ่น
อ๋อ คุณยายว่าน่าสิเกี่ยวกับบ้านเลขที่อยู่
ย่านเกี่ยวอีกกับบ้านเลขที่เพิ่น
อ๋อ ครับครับ อืม เพราะว่าตายอยู่บ้านของเขาเนาะ
จ้าอยู่บ้านของเพิ่นได้เดินเฮือนเพิ่นกลางสนามเฮือนเพิ่นจะสี่จี
ครับ โอ้
ยายห้องโจนหูเมื่อเจ้าพ่อใหญ่เราเอิด
อืม
ห้องหยังเรายายพันว่าอีจิตกับบางหารมันขากันใต้ก็เลยห้องว่าจังซี่
ครับครับ อืม ครับก็โอเคเนาะคุณยายกับประมาณนี้ครับว่าตัวเลขที่คุณยาย
จ้าโอเค เออมันก็ได้ซ้ำนั่น
ตีออกมาให้ครับท่านผู้ชม ก็คือคุณยายตีใส่อายุของสองพ่อเมียครับ กับตัวเลขที่พ่อของคุณยายหนุ่มบอกเนาะ
ของพ่อบอกกันสามขุมนั่น
ครับหนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งจุดสอง
ครับครับถ้าเฮาตีไปอีกมันสิหลายตัวไปอีก
มันสิหลาย
ครับท่านผู้ชมซื้อนะมันก็สิยากไปอีกเนาะ
แม่มันหลายโต้แห้ง
ครับครับก็คือรอบนี้เฮาก็เน้นๆตัวเลขที่น่าสิมาที่สุดให้กับท่านผู้ชมเนาะแม่ต่อยายเนาะครับ
จ้า
หรือว่าถ้าจังใดถ้าท่านผู้ชมอยากฮู้บ้านเลขที่เดี๋ยวคุณยายหนุ่มสิไปอ่า
สิไปเบิ่งใหม่
ถามให้สิเบิ่งให้เดี๋ยวผมสิมาตามต่อให้ในโค้งสุดท้ายครับในงวดนี้ครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเลขก็เหลืออีกหลายมืออยู่เนาะคุณยายเนาะ
ยังหลายมืออยู่
ครับครับอ่าคุณยายครับอ่ามีหยังสิบอกท่านผู้ชมบ่ครับสำหรับงวดนี้ครับ
ก็บ่มีหยังสิบอกก็ขออวยพรให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ
ครับให้ซื้อเลขตัวใดอะขอให้ถึงเนาะคุณยายเนาะ
ให้ซื้อเลขซื้อไหลของยายไปก็ให้ได้ถือให้มีโชค
ครับครับ
ให้นำโชคไปให้
ครับครับท่านผู้ชมครับอ่ารอบนี้ครับคุณยายหนุ่มครับฝันว่าตัวเองกลับไปบ้านเก่าแล้วก็พ่อที่เสียชีวิตไปแล้วพาไปเกี่ยวข้าวครับแล้วก็พอเกี่ยวข้าวเสร็จก็กลับมาครับมาถึงหมู่บ้านของตัวเองแต่อ่ามายังไม่เข้าถึงบ้านตัวเองก็มาเห็นอ่าสองพ่อเมียที่คุณยายรู้จักครับเขาฆ่ากันตายอยู่ในบ้านครับคุณยายก็เห็นว่าเขาตายทั้งสองคนครับแล้วก็สักพักหนึ่งผัวก็ฟื้นขึ้นมาครับผัวฟื้นขึ้นมาแล้วก็ไปหายามาให้เมียกินเมียก็ฟื้นขึ้นมาอีกครับอ่าคุณยายเลยตีตัวเลขให้สี่แปดก็คืออายุของผัวอ่าแล้วก็คนที่เป็นเมียอายุสี่สิบเจ็ดปีครับแล้วก็อ่าพ่อของคุณยายบอกเลขก็คือหนึ่งเจ็ดสองก็มีแค่นี้ครับเป็นเลขสามขุมเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับงวดของวันที่สิบหกสิงหาคมหกหกครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้โชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านครับ